ข้าพเจ้าต้องดูไว้ได้ว่าดวงเนตรก้องแม่ก้องข้าพเจ้าและปลาก้องเจ้าพเจ้าต่างที่แมทคนนั้นอยู่ไหนนะแล้วก็ต้องเอายาที่ใส่ดวงตาลับแล้วก็โรยยาพุ่งตรงนี้ให้กับแม่นางสิบช่องของข้าพเจ้า มาแล้วถึงแล้วเนาน้องเมรี่ไม่รู้อยู่ไหม
เมรี่อยากลงมอกเลย
ฮะ
เมรี่ลงมอก
ทำเพื่อทำได้
นี่ไม่รู้ไปทำอะไรเลยไม่รู้กวนเล่า
มาแล้วถึงแล้วอยากน้องลี่ได้แล้วนี่น้องลี่เออ
เออค่ะ
เห็นไหมเออกันน้องลี่
ค่ะ
น้องลี่อยู่ไหมคะ
อาใจเหลือผู้ชายมาผู้ชายมาค่ะ
ปีรอดเองนี่ค่ะ
โอ้ยปีรอดเออค่ะเมรี่รอปีรอดอยู่นานแล้วค่ะ
ค่ะ นี่รู้จักแล้วจะไหมว่าปีรอดเป็นใครนี่
เมรี่ทราบแล้วค่ะว่าเสด็จแม่ส่งปีรอดมาค่ะ
เสด็จแม่ต้องจดหมายมาน้องละไม่
ส่งมาแล้วค่ะ
ต้องมาแล้ววันนี้ตะวันนี้
ว่าถึงวันให้รับวันถึงคืนให้รับคืนเนาะ ตึงคืนรับคืนตึงวันรับวันพวกแก้วมัวเมียควันพวกนางเมรีค่ะ
ก็คือแม่เขียนมาเรียบร้อยแล้วว่าเราต้องแต่งงานวันนี้ได้ยกเส้าลงลุ่มแน่นอนน้องนะ
ค่ะ ข้ามาจะปีรถขาออกไม่ได้ล็อกค่ะ
ว้าว่างเหนือว่างตัวจังเมรีเรานะแล้วปีข้าวไปเลยน้องนะน้องไม่น้องไม่แต่ทอดปลาทอดไรอยู่เลยน้องนะ
ไอ้เรื่อง ค่ะ
ไม่ค่ะเมรีไม่โป๊ะค่ะ
นั่นแหละปีปี ก่อยๆเปื้อยนะน้องนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่โป๊ะเออ
ครับ ไม่โป๊ะค่ะ
ไม่โป๊ ไม่โป๊พี่พี่ก่อยๆเปิดประตูออกน้องนะ
ค่ะโอ้ย เบาๆค่ะเบาค่ะโอ้ยน้อยๆค่ะ
แสดงว่าตู้นี้ไม่ก่อยไม่เคยเปิดนานเลยไหมน้อง
ค่ะมันอย่างนั้นค่ะ
เห็นมันดัง
ค่ะพอดูแรงมันอะไรกับมานีบค่ะ
เออมันรองนะอันปียางก็เลยน้องนะ
ได้ค่ะโอ้
ยางก็นั้นนะนะ
โอ้ยน้อยๆค่ะพี่ยอดอย่างน้อยๆค่ะ
อืมพื้นน้องนี่หนุ่มหนุ่มนะ
ค่ะพี่รถค่ะ
น้องตู้บอยเออ
ค่ะ
ถ้าปีว่าหนังแกน้องได้ไหม
หนังแล้วค่ะ
น้องลี่
ค่ะ
หายอยู่อ้าวนี้นะ
นี่เป็นน้องรีดเปรียบมาให้หมดแล้วนี่กาสุรายาปลาปิงนี่กัน
เดี๋ยวนะ นี่จะล่องส้มมงคลส้มรถนะกับรถปลารถกับน้องเมลี่
สุรายาปิงเหรอ สุราปลาปิงกันน้องโนหนูเรา
เรื่องว่าได้ข้าวว่าแต่เมืองนองนี้มีสุรายอดดีรถดีนักแล่แต่ว่า
ไม่รี โอ้ค่ะ
มักมักไว้อย่างดี
การนี้การนี้ไม่กว่ามาเมรีฟังไว้ไงเอาพวกทหารมักไว้เป็ดพันว่าผีแล้วค่ะ
ไปพันปีแล้ว
ค่ะ
น้องอายุเท่าไหร่เนี่ยวะ
ฮะ
อายุเท่าดอ
สามสิบว่าว่านี่ค่ะ นี่มากกว่าว่ามักมาเตบรบบรมมาต้องมาโกดเลยค่ะนี่มาได้กิน
อันนี้มักมาอย่างดีแล้ว
ข้าวมากกว่าอย่างนี้ค่ะนี่ว่าค่ะ
ปันนี้นะ เขาว่าจะเริ่มจะลงงานมงคลสมรสของเราแต่ว่าเขาว่าต้องให้เกียรติสุภาพสตรีก่อน
ค่ะ โอ้ปนั่นเนอะค่ะ
กาต้องให้น้องเมรี่กินก่อน
อ๋อนี่หมายความว่าธรรมเนียมมนุษย์ก็จะให้
ใช่
สุภาพสตรีคนค่ะ
ให้สุภาพสตรีชิมก่อนกินก่อนค่ะ
ชิมคนค่ะได้ค่ะเดี๋ยวน้องไม่ได้ชิมนะคะ
ชิมมากๆก็ได้นะน้องนะ
อีกคนไปตรง
เมรี่ชิป
นี่ก็รีบเขาชิมมาดี
อีกคนมึงไปตรงตาไม้ตัวเดียว
ตา เดี๋ยวนี้น้องรี่ค่ะ น้องรี่
นำโคกสักนิดก่อน
น้อง นี่นี่น้องรี่ชิมเหรอ
พี่รถค่ะ
เออมัน
มากกว่ามานองว่าไส้มันลงไปเป็นคอดเป็นคอดเลยค่ะ มันร้อนไปตามลำไส้เลยค่ะโอ้นำโคกสักนิดเดี๋ยวไปไปไป
เรากินไปหมดคนกลึงเลยนะ ลวงนิ้วไปเลยใช่ไหม ฮะลวงนิ้วเลย
ช่อง
ฮะไม่ใช่ปลื้อนี่ลวงไปทั้ง
คุณหลวงตับเร็วเลยเดี๋ยวซ้ำเหนียวเลยหมอกินก้นเอา เดี๋ยวนะพี่ขาไม่ใช่เลยโชว์ที่ค่ะ โอเคค่ะมันไม่เต็มแก้วค่ะ โอเคค่ะเออ
ปาเจรานะ
คือ เหล้าเมืองนองนี่รสดีจริงๆมารันดีจริงๆเลย
พี่แทน ปาเจรา โอเค
ลองอะไรตะคิดมาดูไร
ออกฤทธิ์ไวบา ออกฤทธิ์ไวบา ไม่ใช่
วันนี้นะน้อง
กิน กินหงายใต้กลองตรงเตานั่นค่ะ
นี่ เราจะเริ่มจะล่องงานโบงคนสมรสกันแล้ววันนี้
ค่ะ วันนี้เป็นวันดีปีรถขาวันนี้ก็ประกาศให้ประเทศไทยมีการสมรสเต่าเทียมกันค่ะ
เออค่ะ ใช่แล้ววันนี้จดทะเบียนสมรสได้เลย
ค่ะระว่างปัจจุบันสมรสเจ็ดปีอย่าลืมหลบแอดออนเน็ตนะคะ
ไปได้หลายคน
บลูบลู
ไม่ใช่เคยเล่นเรา
ไม่รู้ไอเกนดูเล่น
เอาไปเลย
พอติ้งตองหม้อหนวดกูว่าเลยไอเกน
ไอ้เกณฑ์มันเรียกเป็นถูกที่
ไปเลยท่านน้อง
เออไม่เอาไม่เอาเล่น
นี่ถ้าไปปาจีราเราต้องเล่นเลยนะ
เออค่ะ
เดี๋ยวไม่ตันนะ
เดี๋ยวตะกะกำเหลากัน
เออ
วันนี้เลยปีกาปีมาตุลาเมืองนองตุลาเลยก็ไม่ได้เมาแล้วนะก็ไม่ไหวแล้ว
กา นี่ละวันนี้มามงคลสมรสแล้วเราจะร้องเราต้องดื่มกันน้องนะดื่มถ้าน้องรักปีมากน้องก็ต้องดื่มไม่มากๆนะ
กาไปดื่มกันไม่เลย ไม่ดื่มแล้วค่ะไม่ดื่มแล้วค่ะรักไม่รักกับกูไม่ดื่มกูจ้องเวลาจมแล้วตัวเดียวใจ ปีดื่มแต่น้องแต่ก็ปีรักน้องไปดื่มแต่น้องก็ กูตาลีลีก็เลยเลย แกลบไปนอนแต่ก็จ้องเวลาจมแต่ก็นอนนี่เลยนะ ตายตายห้องแล้วค่ะเก่งจังเลย มันมากระถือโปร่งเลยพี่ค่ะ
เราว่าต้องใส่น้องใส่มาการถือโรคกันไหมนี่น้องนี่
ค่ะ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะข้าวกลัวหน้ามันร้อนร้อนกันอู้มันร้อนร้อนมันหรือไม่รู้กะ
วันนี้ตาน้อง วันนี้ตาน้องคะ
กา
วันนี้เรานอนกันว่านะเรานอนกันก่อนสักเดียวนะพอมีสติ
กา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  กา
วันนี้เดี๋ยวเราต้องลอกพิมพ์
ตามแล้วค่ะ
ลอกวัด
เก็บตามตะกะกำแล้วค่ะ
ถ้า ถ้าวัน ดวงเนตรแม่อยู่นี่น้องลี่
ค่ะ
ในห้องนั้นมีอะไรมาน้อง
โอ้นั่นนะกา
กา
มีโ
แต่ไม่ไก่ช่างแม่ไก่
ที่ไปโดไปโดไปโดอะไรได้ยัง
ลมีโลดวงตานางสิบสองค่ะ
ข้าวเออ โอ้ดวงตาหนาที่สูง
อ๋อที่ไปโดนั้น
ค่ะ
ลงไปแควกมาเหรอ
มาเสด็จแม่ค่ะเอามาค่ะ
อ๋อถ้าได้แม่ไปแควกมา
ค่ะค่ะค่ะ
อ๋อจบแควกอะนะ
โอ้นั่นไงเรา
ค่ะ
แล้วอ๋อนั่นอะไรลงไปข้างลูก
โอ้โอ้นึงเป็นอ้อยาพงค่ะ
อ๋ออย่าพุ่งอะไรต่ำพื้นมั้งอะเนาะ
ไม่ความว่าตะว่าอ้อยาพงนี้ตะโรยนะในป่าในไร่เป็นตะเลควายหมดเลยค่ะ
อ๋อเป็นตะเล็กไว้หมดเลย
ค่ะ
แล้วไอ้ที่ในโครงเต้นตุ๊บตุ๊บอยู่
อ๋ออ๋อ แต่แต่ตอนตุ๊กๆนะเนาะ
โอ้นั่นก็สำคัญเสด็จแม่แม่บอกกะแต่ว่าแม่มีปลาปีรอดปีน้อยเดี๋ยวจะบอกเป็นหัวใจของแม่กำปอดกะ
อันอะไรเนาะ ค่ะ หัวใจไม่กำพด
ค่ะ
รู้ความลับหมดแล้ว
เสด็จแม่กำปอดแต่กาไม่ตายเพราะเสด็จแม่ทอดหัวใจไว้กะ
อ๋อแต่ว่าถ้าเราได้ไปจิ้ม